ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนี่แหละประเทศไทยนะคะเรากำลังพูดคุยอยู่กับดร.วิโรจน์อาลีนะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในหัวข้อเรื่องเส้นทางสายไหมแห่งยุค AEC อาจารย์คะ ตะกี้นี้พี่ทิ้ง
ครับ
ข้อคำถามค้างเอาไว้ว่า ประเทศไทยเราเนี่ยค่ะ
ครับ
ต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร นะคะแล้วเราได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรในการที่จะเข้าประชาคมในครั้งนี้
ครับ ครับ เตรียมพร้อมอย่างไรเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งก็ต้องกลับมาดูถึงศักยภาพซะก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเรารวมตัวกันแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีแต่ละประเทศก็มีศักยภาพที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยมีศักยภาพทางการเงินนะครับมาเลเซียเนี่ยมีศักยภาพทางอุตสาหกรรมหนัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับอินโดนีเซียเนี่ยเริ่มกลายเป็นประเทศที่มีศักยภาพในเรื่องการเป็นผู้นำ
เขาตีขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
ในการเมืองระหว่างประเทศครับผมจำนวนผู้บริโภคมหาศาลและเริ่มที่จะตีผ่านในระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ
อุตสาหกรรมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พยายามทำตัวให้กลายเป็นศูนย์กลางของราคาสินค้าที่เป็นแร่ธาตุและเกษตรด้วยซึ่งเราควรจะทำตั้งนานแล้วนะฮะแต่เขาทำชิงทำไปก่อนแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ความสามารถที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของระบบภาคการเงินเนี่ยเราใช้ได้แต่ก็ยังไม่มากเพราะว่าเราปรับตัวสู้สิงคโปร์ไม่ได้ในรอบ10กว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ในส่วนที่2ก็คือสิ่งที่เราได้เปรียบมากกว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจของการบริการนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆซึ่งโรงแรมครับผมร้านอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนะครับ
โรงแรมอะไรต่างๆ ค่ะ ค่ะ
เรา หาประโยชน์ให้กับประเทศได้เนี่ยประมาณ 43.7% ของรายได้ทั้งหมดนะครับถ้าเราคิดว่าเราหาได้100เนี่ยนะครับจากการให้บริการเนี่ยเราหาได้
ค่ะ
43.7%
นั่นหมายถึงการท่องเที่ยว
นะครับ การท่องเที่ยว
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งซึ่งเราเคยมีความสามารถมากก็คือในภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะฮะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ยังหารายได้ให้กับประเทศได้สูงอยู่ก็คืออยู่ที่ประมาณ 43% นะครับแต่จ้างคนน้อยด้วยจ้างคนประมาณแค่ 13.2% เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
แต่มันเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ นะครับเพราะว่ามันส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มทุนไทยเองก็ไม่มีความ สนใจที่จะลงทุนในด้านนี้นะครับเป็นการลงทุนจากต่างชาติเป็นหลักเท่าที่เข้าใจ
ค่ะ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเงินลงทุนในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นเงินทุนจากต่างประเทศ นะครับและสุดท้ายที่เราได้มีข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาคเกษตรเรายังใช้ได้อยู่นะครับแต่เป็นภาคเกษตรที่พูดตรงๆนะมันเป็นภาคเกษตรที่เปลืองมากนะครับเพราะว่าหารายได้ให้กับประเทศ
ที่ว่าเปลืองนี่คืออะไรคะอาจารย์หมายถึง
เป็นการผลิตที่ใช้คนแล้วก็ใช้ทรัพยากรเปลืองมากเดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันนะครับ
ค่ะ
คือเราใช้คนอยู่ประมาณ 47% อยู่ในภาคเกษตร ให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจแค่ 13.3% เท่านั้นเอง นะครับแทนที่เราจะผลักคนเข้ามาอยู่ในภาคบริการหรือว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรากำลังใช้คนโดยไม่ได้ประโยชน์มากนัก
สิ้นเปลือง
สิ้นเปลืองและที่สิ้นเปลืองทรัพยากรก็คือ 30% ของพื้นที่
ค่ะ
ที่ทำการเพาะปลูกในภาคการเกษตรโดยเฉพาะในอีสานเนี่ยไม่มีระบบการจัดการน้ำรอฝนฟ้านะครับบางปีก็ตกบางปีก็ไม่ตกถ้าท่วมก็มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสองถ้ามีน้ำเนี่ยก็คือเป็นการใช้น้ำที่สิ้นเปลืองมากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันเลยทำแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือระบบการขนส่งสินค้าในภาคการเกษตรของเราเนี่ยแย่มากๆเลย ผมไปเจอเก็บ
ค่ะ
ข้อมูลได้นะครับว่าเมื่อมีการจับปลาจากภาคใต้มาได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องวิ่งเข้ามาตลาดไทยก่อน แล้วถึงจะถูกส่งกลับไปขาย นะฮะที่ต่างจังหวัด
ต้องเอามาศูนย์กลางที่ตลาดไทยก่อน
<coughs> ใช่ครับ
แล้วถึงจะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ประเด็นปัญหาของมันตรงนี้ก็คือว่าโอเคมหาชัยอะไรก็อาจจะได้เปรียบนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยปัญหาของมันก็คือเรามีการสูญเสียสินค้าเกษตรเนี่ยนะครับ หรือสินค้าที่เกิดจากการทำปศุสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับหลายคนบอกว่าประมาณ 17-35% ซึ่งต่างกันมาก
นั่นคือการบริหารจัดการเรื่องนี้
การบริหารจัดการเรื่องของการเดินทางอันนี้เป็นปัญหาของเราซึ่งทำให้สินค้าเกษตรของเราสูงขึ้นไปเรื่อยๆบางครั้งเวลาเราได้ยินว่าเอ๊ะทำไมข้าวของแพงมันเกิดจาก300บาทเกิดจากราคาน้ำมันมันก็ใช่ฮะแต่ถ้าคุณไปดูทำการศึกษาเข้าไปดูในรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องโลจิสติกก็คือการขนส่งสินค้าที่ใช้ถนนใช้เวลานานคุณภาพต่ำ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีการยัดให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ขนส่งได้เยอะๆในทีเดียวเนี่ยนะครับมันทำให้คุณภาพสินค้าเนี่ยเสีย
ผลผลิตเสียหาย
ครับอาจารย์พันศักดิ์วีรรัตน์บอกผมว่าประมาณ 50% คือผลิตได้100กิโลเนี่ยกลับมาสู่เข้ามาสู่กรุงเทพและถูกแจกจ่ายออกไปเนี่ยจะเหลือแค่
ขนาดนั้น
50% เพราะฉะนั้น cost ตรงนั้นเนี่ยคือ cost ที่ทุกคนจะต้องแบกรับ นะฮะเพราะฉะนั้นภาคเกษตรของเราเนี่ยเป็นภาคเกษตรที่ยังมีคุณภาพยังผลิตของที่มีคุณภาพดีป้อนให้กับกลุ่มชนชั้นกลางที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ในภูมิภาคนี้ได้
ค่ะ
แต่ศักยภาพต้องทำให้ดีกว่านี้ครับผม
ค่ะท่านจะพูดค่ะ
เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือการมองให้ทะลุก่อนว่าเรามีความได้เปรียบเสียเปรียบในอะไรเรื่องไหนที่เราเสียเปรียบมากๆก็ควรจะเลิกทำไปซะนะครับเรื่องไหนที่เราได้เปรียบมากๆหรือได้เปรียบแต่ยังทำดีไม่พอเนี่ยรัฐบาลก็ควรจะต้องให้ความช่วยเหลือเรื่องของ300บาทนี่ก็เป็นการช่วยเหลือในระดับหนึ่งเรื่องของการทำจำนำข้าวซึ่งคนวิพากษ์วิจารณ์มากเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็จะก่อให้เกิดผลที่ว่า มันทำให้ชาวนาซึ่งมีขนาดกลางเนี่ยนะครับถึงขนาดใหญ่ส่วนหนึ่งมีซึ่งมีหนี้สินเนี่ยก็จะหมดหนี้สินออกไปนะครับแล้วพอเขามีรายได้มากขึ้นเขาก็สามารถที่จะแจกจ่ายเงินจ่ายภาษีเข้าสู่
ค่ะ
ระบบการคลังของประเทศได้นะครับประเทศก็จะมีเงินที่จะเอาไปใช้จ่ายช่วยเหลือให้กับประชาชนของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ที่จริงแล้วดูจากแผนที่นะคะอาจารย์ค่ะ ดูจากแผนที่เราแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในชัยภูมิที่สุดยอด
ครับ ครับ
ตะกี้อาจารย์พูดถึงศักยภาพ ของการดำเนินการของประเทศแต่ถ้าพูดถึงแผนที่ของประเทศที่เรา
ครับ ครับ
ชัยภูมิดีกว่า
ครับ
ชัยภูมิของเรานี่เราเหนือคนอื่นหมดนะคะอาจารย์
ครับ
ด้านซ้ายเป็นอันดามัน
อืม ครับ
ด้านขวาเป็นทะเลจีนใต้
ครับ
ซึ่งไม่มีประเทศไหนที่มีทะเลสองทะเลอย่างเราหรือมีก็มีน้อย
ครับมาประกบกันไว้เลยครับ
นะคะ
ลาวนี้ไม่มีทางออกทะเลเลยฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
<laughs> ครับ
ตรงนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดของประเทศไทย
ครับ ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะหลายคนบอกว่าศูนย์กลางของเอเชียจริงๆคือพม่านะฮะไม่ใช่ไทย
นะคะ ของ อ๋อเหรอคะ
ครับคนที่มีชัยภูมิที่ดีที่สุดเนี่ยคือศูนย์กลางของเอเชียเนี่ยคืออยู่ที่พม่าเพราะว่าถ้ามองไปตรงกลางเอเชียแล้วเนี่ยนะครับคือมองจนจบปากีสถานพอมาถึงเวียดนามเนี่ยนะฮะ
เพราะ อ๋ออยู่ที่พม่า ค่ะ ค่ะ
พม่านี่จะอยู่ตรงกลางพอดีแล้วพม่านี่ก็เชื่อมกับอินเดียเชื่อมกับจีนแล้วก็ด้านบนเนี่ยเชื่อมไปสู่เอเชียกลางได้เขาก็บอกมันก็มีศักยภาพของมันอีกแบบแต่เขาเนี่ยเนื่องจากเขามีปัญหา
พม่านี่ศูนย์กลางของเอเชีย ค่ะ
การเมือง
การเมืองที่มันนิ่งมานานมันปัญหาการเมืองที่แย่มานานค่ะ
นะครับ มันเลยทำให้เราได้ประโยชน์ ครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย
ค่ะ
ต้องดึงความเป็นศูนย์กลางตรงนี้มาใช้ให้เราให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้พม่าด้วยอย่างเช่นในกรณีของการพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทวายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจดีของรัฐบาลมากเลย
เป็นการตัดสินใจที่ดีมากเลยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ขุดคลองคอดกะได้นะครับคือหนึ่งก็คือมันติดพม่ายาวเลยนะฮะจนมาถึงประมาณปลายของชุมพรนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้ามาตัดตรงสุราษฎร์ธานีตรังภูเก็ตหรือหาดใหญ่สงขลาเนี่ยมันใกล้กับสิงคโปร์มากเกินไปสำหรับลูกค้าที่จะมาใช้เนี่ย
ค่ะ
ที่เขาต้องเดินเรือมาทางนี้มันใช้เวลาไม่ต่างกันมากนักเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปที่สิงคโปร์อยู่ดีแต่ถ้าเราใช้ทวายนะครับทวายเนี่ยเป็นท่าเรือน้ำลึกเนี่ยนะครับมันจะทำให้อินเดียตะวันออกเนี่ยสามารถที่จะส่งสินค้ามาทางนี้ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ เป็นท่าเรือน้ำลึกที่นั่น ค่ะ ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะ ส่งสินค้าที่มีศักยภาพในการผลิตในภูมิภาคนี้นะครับ
ค่ะ
ส่งเข้าท่าเรือทวายหรือจะไปที่แหลมฉบังก็ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ออกได้นะฮะเวียดนามเองก็พยายามแข่งโดยการทำท่าเรือน้ำลึกนะครับที่ดานังนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่วุงเทานี้ก็ทำอยู่นะครับแต่เราควรจะต้องทำให้เสร็จก่อนทำให้มันมีศักยภาพสูงกว่านะครับมันก็จะทำให้สินค้าซึ่งเป็นสินค้าเกษตรนะฮะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมที่ไม่ได้มีความเข้มข้นหรือมีความสลับซับซ้อนในการผลิตมากเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องมาใช้เชื่อมใช้ถนนใช้รถไฟความเร็วสูงใช้ระบบโลจิสติกการขนส่งที่มีประสิทธิภาพที่สุดของเราเนี่ยนะครับเชื่อมมาส่งสินค้าออกทางนี้
มาถูก ค่ะ ค่ะ
นะฮะไอ้ตรงนี้เราต้องทำให้ได้
ด้านการตัดสินใจของรัฐบาลไทยที่เป็นเหมือนว่าไป ลงทุนในทวาย
ครับ
ร่วมกับพม่า
ครับ
ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่ดึงเอาทวายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย
ใช่ครับ
ถูกไหมคะอาจารย์ตอนนี้
มีความจำเป็นที่จะต้องทำนะครับและพอเรามีทวายปั๊บสิ่งที่เราจะทำต่อไปได้เนี่ยก็คือเราทำ
ค่ะ
land bridge นะครับก็คือ การวิ่งการผ่านส่งสินค้าครับผมเชื่อมเพราะอย่าลืมว่านี่ก็จะเป็นตลาดที่สินค้ามันเชื่อมผ่านไทยได้นะครับเพราะฉะนั้น
ตอนเชื่อม ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้คิดถึงแค่การส่งออกจากทวายแต่เราคิดถึงการนำเข้าที่เข้ามาสู่ทวายนะครับและเราก็จะทำหน้าที่ในการแจกจ่ายออกไปสู่
กระจายสินค้าออกไป
ครับผมและถ้าเรามีอุตสาหกรรมขนาดกลางขนาดย่อมหรือขนาดยักษ์ซึ่งมันมีประสิทธิภาพในการ repackage ในการที่จะ process สินค้าให้มีคุณภาพดีเนี่ยนะครับ value add ก็จะอยู่ที่เรานะครับกำไรเราก็ได้จากการส่งสินค้าออกเนี่ยไปสู่กลุ่มคนที่เป็นชนชั้นกลางใหม่นะครับในขณะเดียวกันก็สร้างชนชั้นกลางในประเทศให้มากขึ้นด้วยนะครับแต่ตอนนี้มุมมองจริงๆเนี่ยนะฮะสำหรับคนที่ศึกษายุทธศาสตร์จริงๆคือเขาต้องการที่จะหาลูกค้าซึ่งเป็นชนชั้นกลางใหม่เนี่ยซึ่งอยู่ในจีนทางตอนใต้ที่ติด
ค่ะ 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 ค่ะ
กับทะเลนะครับซึ่งติดกับฮ่องกงเนี่ยนะฮะซึ่งกำลังขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเลย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องการที่จะเซิร์ฟนะครับคนกลุ่มนี้ด้วย มันอาจจะไม่ใช่เป็นสินค้าแบบอุตสาหกรรมที่เราคงสู้เขาได้ยากนะครับแต่คนชั้นกลางในจีนเองเนี่ยมีความต้องการที่จะบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้า
ค่ะ
เครื่องประดับ อันนี้เราก็มีความสามารถอยู่
สามารถค่ะค่ะ
นะครับเราควรจะต้องเร่งเข้าไปเอาประโยชน์จากตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ
ค่ะ ในเรื่องของการ เข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยนะคะอาจารย์มันก็มีหลักการมากมายไม่ว่าเรื่องของ
ครับ
เพดานภาษี
ครับ
เรื่องของกฎหมายต่างๆที่เราจะต้องทำยังไงให้มันจำเป็นไหมคะว่าที่เราจะต้องปรับเรื่องนี้ให้สอดคล้องกับประเทศต่างๆเขา
ครับ ครับ เพราะว่ามันข้อตกลงกันเนี่ยก็คือการปรับอัตราพิกัดศุลกากรให้ลงมาเป็นศูนย์เหมือนกันหมดในหมู่ประเทศสมาชิกกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยแม้จะ พิกัดเรื่องของการนำเข้าสินค้าส่งออกปรับมาเป็นศูนย์แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันยังมีเรื่องของแวตซึ่งมันไม่เท่ากัน บางประเทศก็ไม่มี อันนี้ต้องมาตกลงกันฮะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะสินค้าอยู่ในกัมพูชาราคาหนึ่งข้ามเข้าในประเทศไทยถูกบวกแวตเข้าไปกลายเป็นอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
อย่างนี้จะทำยังไงดีนะครับเราจะจัดการยังไงเรื่องของ
ค่ะ
AEC เนี่ยเป็นเรื่องของมีการตกลงกันในเรื่องของการเคลื่อนย้ายของ แรงงานด้วยนะครับก็จะเป็นแรงงานกี่ประเภทนะครับเราต้องการแรงงานที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีความสามารถมากนักนะครับเราต้องการแรงงานที่มาทำงานแบบ unskilled labor เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้อยู่ยังไม่ได้อยู่ในข้อตกลง
ค่ะ
นะครับหรือเราจะเอาแพทย์เข้ามาอยากมีแพทย์เข้ามาทำงาน อยากมีวิศวกรเข้ามาทำงาน เราจะปรับมาตรฐานอย่างไร
ค่ะ
ให้มันมีความเท่าเทียมกันว่าแพทย์ที่ถูกผลิตในพม่าแพทย์ที่ถูกผลิตในมาเลเซีย หรือแพทย์ที่ถูกผลิตในประเทศไทยเนี่ยสามารถไปทำงานที่อื่น และคนที่อื่นสามารถที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นการปรับมาตรฐานในเรื่องอาชีพนะครับเรื่องของระบบการศึกษาเนี่ยเรานี่คะแนนทางด้านภาษาอังกฤษแย่มาก
ค่ะ ค่ะ อย่า แย่กว่าเพื่อนนะป่ะคะตอนนี้
ครับแย่กว่าเพื่อนเลย
แย่กว่าเพื่อนเลย
ครับผมอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มาก
ค่ะ อันนี้มันจะต้องทำยังไงกันคะอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เป็นอาจารย์
คือหนึ่ง ผมคิดว่าเป็นทัศนคตินะฮะ
<laughs> ค่ะ
คือ จะให้อธิบายอย่างนี้ดี
ฉันไม่ใช่เมืองขึ้นคนอื่นอ่ะ ฉันไม่ใช่เมืองขึ้นของคนอื่นดิฉันก็พูดภาษาอังกฤษไม่ต้องพูด
คือ โอ้โห อันนี้ใช่เลย คือเราเนี่ยใช้ไอ้ข้ออ้างตรงนี้นะครับ เอาตัวรอดมาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับ เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อดีมันเป็นอะไร แต่นี่มันผ่านไปหลายหลายปีแล้วฮะ มันจบไปแล้วตอนนี้มันคือขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทัศนคติตรงนี้เปลี่ยนนะครับ เราเห็นความสำคัญของการรู้ภาษาตรงนี้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ารัฐทำไม่ได้ แต่ถ้าโรงเรียนต่างๆ ปรับตัวไม่ได้ ประชาชนยังปรับตัวไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวกลุ่มคนที่มัน force ที่เข้ามาเนี่ยมันจะ force เราให้เราต้องเรียนรู้เอาเอง แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าเราเรียนรู้ช้ากว่า
ค่ะ
เราเสียประโยชน์มากกว่า
อาจารย์ถ้าเป็นประชาคมอาเซียนปี58นี่เกิดมีมหาวิทยาลัยโรงเรียนของประเทศอื่นๆเข้ามาเปิดในประเทศไทย
เริ่มมีแล้วฮะ เริ่มมีแล้วครับผมครับเราก็เริ่มมีเว็บสเตอร์เริ่มมีอะไรคือเราเนี่ยเป็นกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของนักศึกษาจีนด้วยนะครับในมหาวิทยาลัยเอกชนในประเทศไทยก็มีนักศึกษามาจีนมาเรียนเยอะแยะ
ค่ะ
มีนักศึกษาจากภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมาเรียนกับเราก็พอเริ่มมี
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีศูนย์กลางของการศึกษาณตอนนี้นะครับคือมาเลเซียกับสิงคโปร์เป็นการศึกษานานาชาตินะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
เขายังมีศักยภาพเรื่องนี้อยู่
เขายังมีศักยภาพเรื่องนี้อยู่ซึ่งสามารถแข่งขันได้โรงเรียนนานาชาติในประเทศไทยก็มีนะครับแต่มันยังเปิดมีราคาสูง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีไว้เพื่อที่จะตอบสนองต่อตลาดภายใน
ค่ะ
หรือชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่ไม่สามารถที่จะนำเข้า
ค่ะ
นักศึกษาให้เข้ามาเรียนได้อย่างเช่นในสิงคโปร์หรือมาเลเซีย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะต้องปรับ แล้วถ้าโรงเรียนนานาชาติปรับแล้วนะครับเราจะทำยังไงที่จะเอาข้อดีของโรงเรียนนานาชาติบางอย่างเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็มาสอนต่อให้กับโรงเรียนภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนรัฐบาลทั้งเอกชนนะครับเพื่อให้เกิดการปรับตัวไปสู่ข้างหน้า
ค่ะ
นะครับ
ที่ความจริงแล้วที่เราพูดไปทั้งหมดนี่ยังเป็นส่วนเล็กๆยังมีปัญหาอีกมากมายเลย
ครับ โอ้โหอีกมากมายครับผม
นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
เดี๋ยวจะขอความรู้อาจารย์ต่อในช่วงต่อไปสักครู่เดียวนะคะ
ครับ